สวัสดีค่ะ แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์นะคะ วันนี้แม่มะลิซ้อนนะคะ จะมาบอกวิธีการปลูกต้นแมงลักในกระถางนะคะ ต้นแมงลักที่แม่มะลิซ้อนได้มาปลูกนี้ซื้อมาค่ะ ไม่ได้เพาะเอง เนื่องจากว่าไป ชมร้านขายพันธุ์พืช ขายผักสวนครัวนะคะ แล้วก็ไปเจอ ต้นกล้าของแมงลักที่โตมากแล้วก็เลยซื้อมาปลูกนี่นะคะ แม่มะลิซ้อนซื้อมาต้นละสิบห้าบาท แล้ว คนขายก็ใจดีเหลือเกินนะคะ ลดให้เหลือต้นละสิบบาท รู้สึกว่าเขาจะเพาะเมล็ดเป็นกระจุกอยู่นะคะเนี่ย เป็นสิบสิบต้น แม่มะลิซ้อนก็ไม่ไม่ไม่ได้ตัดแยกหรอกค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าลำต้นเขาจะอ่อนมาก แม่มะลิซ้อนก็จะ ถอดออกจากถุงแล้วปลูกเลย ถอดออกจากถุงให้คว่ำอย่างนี้นะคะ แล้วถุงเราสามารถใช้ประโยชน์ได้อีก แม่มะลิซ้อนจะเอาไว้ปลูกผักค่ะ ผักคะน้าผักกวางตุ้งเนี่ยปลูกในถุงเล็กๆได้ดีนะคะ โตเร็ว นี่แม่มะลิซ้อนนะคะ ก็จะเอาดินลงก้นกระถางก่อนนะคะ เป็นดินที่ปรุงแล้ว ก็วิธีปรุงดินนะคะ ก็ ดินร่วนหนึ่งส่วน แกลบหนึ่งส่วน ขุยมะพร้าวครึ่งส่วน แล้วก็ ปุ๋ยคอกครึ่งส่วน ขุยมะพร้าวไม่มีไม่ต้องใส่ก็ได้ หรือว่าใส่ทั้งสองอย่าง หรือว่าใส่อย่างใดอย่างหนึ่ง มีขุยมะพร้าวอย่างเดียวก็ไม่ต้องใส่แกลบก็ได้นะคะ หลังจากที่เอาลงกระถางแล้วนะคะ ก็เติมดินที่ปรุงลงไป ดินที่ปรุงรองต้นกระถางด้วยนะคะ แล้วก็เติมดินที่ปรุงลงไป นี่ใส่ดินให้เต็มนะคะ ก็ไม่ต้องเต็มมากนะคะ ให้ใส่ ให้เหลือขอบกระถางไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง นิ้วนะคะ แม่มะลิซ้อนจะเหลือไว้ประมาณ หนึ่ง นิ้วค่ะ ถ้าหากว่าดินยุบเราก็เติมดินที่เราปรุงอีกนะคะ นี่ต้นแมงลักก็ ปลูกนะคะ ปลูก ปลูกง่ายๆนะคะ เห็นไหม กระถางที่แม่มะลิซ้อนใช้ปลูกนะคะ ก็เป็นกระถางที่กว้างประมาณ แปด นิ้ว นะคะ กว้างประมาณ แปด นิ้ว ก็ใส่ดินเพิ่มอีกสักหน่อยนะคะ รู้สึกว่าดินจะน้อยไป ใส่แล้วก็กดเบาๆนะคะ ใส่แล้วก็กดเบาๆ ปลูกไว้ติดบ้าน เราจะได้ไม่ต้องไปซื้อกิน หลังจากที่ปลูกแล้วเราก็รดน้ำนะคะ รดน้ำให้ชุ่ม แล้วก็ไปวางที่ร่มลำไรประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะ หลังจากที่เขาติดแล้วก็สดชื่นแล้ว เราค่อยนำออกตากแดด ต้นแมงลักนี้นะคะจะชอบแดดจัดนะคะ แต่บ้านแม่มะลิซ้อนก็แดดก็ไม่เต็มวันหรอกค่ะ เพราะว่าพื้นที่คับแคบ ปลูกพืชผักสวนครัวทุกชนิดก็จะปลูกลงกระถาง เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนก็จะเอาไปวางไว้ อาจจะโดนแดดประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังพอใช้ได้อยู่นะคะ เราปลูกแมงลัก ปลูกไว้กิน ดีกว่าซื้อนะคะ เมื่อเราต้องการกินเมื่อไหร่ เราก็เก็บสดๆไปกินเลย นี่เป็นต้นแมงลักที่แม่มะลิซ้อนปลูกได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้วนะคะ ยอดของแมงลักก็สามารถเด็ดใส่แกงเลียง แกงส้ม แล้วก็ต้มยำปลาได้ เคยกินต้มยำปลาใส่ใบแมงลักไหมคะ จะเป็นต้มยำปลา ต้มยำไก่ ต้มยำทุกชนิดนะคะ แม้กระทั่งต้มยำทะเล ลองใส่ใบแมงลักดูนะคะ เราตักแกงตักต้มยำร้อนๆออกจากหม้อ แล้วใบแมงลักเราเก็บสดๆจากต้นล้างน้ำให้สะอาด แล้วก็ใช้ใบแมงลักโรยหน้าหอมมากเลยค่ะ ดับกลิ่นคาวได้ดีมากนะคะ เราทราบวิธีการปลูกแมงลักที่เพาะจากเมล็ดแล้ว แม่มะลิซ้อนก็จะมาบอกประโยชน์ของแมงลักกัน ใบแมงลักนะคะ มีสรรพคุณช่วยในการขับเหงื่อ ช่วยแก้ท้องอืดท้องเฟ้อ ด้วยการใช้ใบสดมาล้างให้สะอาด แล้วนำไปรับประทาน มีฤทธิ์ช่วยขับลมในลำไส้ และเป็นยาระบายได้ด้วยนะคะ นอกจากนี้ใบแมงลักยัง เอ่อ ใบ ไม่ใช่ใบนะคะ เม็ดแมงลัก เมล็ดของแมงลักนะคะ ก็ยังช่วยกระตุ้นในการขับถ่าย ถ้าเรารับประทานเมล็ดแมงลักก่อนนอน หรือรับประทานเมล็ดแมงลักตอนเช้า จะทำให้เป็นไฟเบอร์ในลำไส้นะคะ ใบแมงลักรับประทานเป็นอาหารคาวได้ พร้อมกับอาหารคาว หรือว่าที่นิยมกันก็คือ เอ่อ ใช้รับประทานกับขนมจีนนะคะ แกงที่ขาดใบแมงลักไม่ได้เลยก็คือแกงเลียง แกงเลียงนี้เป็นส่วนประกอบ ใบแมงลักจะเป็นส่วนประกอบที่สำคัญของแกงเลียงนะคะ นอกจากนี้ใบแมงลักเรายังสามารถเอามากินกับลาบ กับ เอ่อ ลาบหมู ลาบปลา ลาบเนื้อ หรือรับประทานกับน้ำพริกก็ได้ แต่ที่นิยมก็คือนำไป โรยหน้าใส่อาหาร เช่น แกงเลียง แกงอ่อม แล้วก็ต้มยำปลา แล้วก็แกงส้มนะคะ แล้วเม็ดแมงลักล่ะคะ เม็ดแมงลักนี้เรากินยังไง เมล็ดแมงลักนะคะ เราไปแช่น้ำให้บวมก่อน ก่อนที่จะแช่น้ำให้บวมนะคะ เราก็ต้องล้างน้ำให้สะอาดก่อนนะคะ ใส่ตะแกรงถี่ๆล้างน้ำให้สะอาด แล้วนำเมล็ดแมงลักมาแช่ในน้ำสะอาดหรือว่าน้ำต้มสุกที่เย็นแล้ว เมล็ดแมงลักก็จะบวมขึ้น นำไปใส่น้ำแข็งใส ใส่น้ำหวานเฮลซ์บลูบอยจะอร่อยมาก หรือว่านำไปใส่น้ำเต้าหู้ น้ำเต้าฮวย น้ำขิงนะคะ เมล็ดแมงลัก หรือนำไปใส่โจ๊กก็ย่อมได้ โจ๊กหรือข้าวต้มนะคะ รับประทานจะอร่อยมาก นะคะ ต้นแมงลักหามาปลูกกันนะคะ ปลูกใส่กระถางเล็กๆ กระถางกว้างแปดนิ้วก็ได้ กว้างห้านิ้วก็ได้นะคะ ปลูกไว้ในกระถางเราก็ได้เก็บกินหลายเดือน ถ้าตายเราก็ซื้อ เอ่อ แมงลักมากำหนึ่งมาชำก็ได้ วิธีการ ปลูก แมงลักด้วยการปักชำในคลิปแม่มะลิซ้อนก็ทำไว้อยู่นะคะ เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนอาจจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างให้แฟนๆของแม่มะลิซ้อนได้ ดูกันนะคะ ต้นแมงลักนะคะ ถ้าเราปลูกในกระถาง ก็จะอายุไม่ยืนนานเท่า หรือว่าต้นกระเพรานะคะ บรรดาสมุนไพรที่ใช้ในการเป็นเครื่องเทศในการประกอบอาหารนะคะ แมงลักจะอายุสั้นที่สุด อายุยืนกว่าแมงลักก็จะเป็นโหระพา อายุยืนกว่าโหระพาก็คือ ต้นกระเพรานะคะ แมงลักนะคะ ถ้าเราปลูกไว้ มีประโยชน์มากมายนะคะ ทำได้ทั้งอาหารคาวและอาหารหวาน เมล็ดของแมงลักสามารถนำมาทำอาหารหวานได้หลายชนิด เดี๋ยวถ้าแม่มะลิซ้อนปลูกในกระถางนะคะ จะลองปล่อยให้เขาเป็นดอกแล้วก็เป็นเมล็ด ติดเมล็ดดูนะคะ แม่มะลิซ้อนก็จะเอามายีให้ดูว่าส่วนในของเมล็ดแมงลักที่กินได้ แล้วเราก็สามารถปลูกแล้วก็ เอ่อ เก็บเมล็ดแมงลักไว้ทำเป็นอาหารหวานได้ การปลูกแมงลักจะมีประโยชน์มาก และประหยัดด้วยนะคะ เพราะว่าใบแมงลักทำอาหารกินได้หลายอย่าง ถ้าเราไปซื้อที่ตลาดกำละสิบบาท เราซื้อมากำหนึ่งบางครั้งได้กินนิดเดียว พอแช่ตู้เย็นไว้สักพัก ใบแมงลักก็จะเน่า ดีที่สุดก็คือการปลูกไว้ติดบ้าน เราจะกินเมื่อไหร่ก็ไปเก็บกิน จะมีความสดความหอมมากกว่าที่เราไปซื้อที่ตลาดนะคะ ปลูกติดบ้านไว้แล้วก็รดน้ำทิ้งไว้ เราต้องการกินเมื่อไหร่ก็เก็บได้ทันที แล้วก็เป็นใบแมงลักที่ปลอดสารพิษ ไม่ได้ใช้สารเคมี สามารถปลูกไว้ในบ้าน แล้วก็เพลี้ยแมลงไม่ค่อยมี เนื่องจากว่าใบแมงลักมีกลิ่นฉุน ทราบวิธีปลูกแมงลักจากการเพาะเมล็ด และก็ทราบประโยชน์ของใบแมงลัก ทราบประโยชน์ของเมล็ดแมงลักแล้วนะคะ หากคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ